안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาพูดถึงกันอีกครั้งกับ Chaeyoung นะครับจาก TWICE นั่นเอง หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับได้มีการทำข่าวหรือว่าพูดถึง Chaeyoung จาก TWICE ไปเกี่ยวกับเรื่องชุดที่ใส่ขึ้น stage นะครับที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ แต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไปยังสไตลิสต์นะครับที่จัดชุดให้ Chaeyoung ใส่ ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยแฟนๆก็ออกมาปกป้อง Chaeyoung กันอย่างเต็มที่เลย เพราะว่า Chaeyoung นั้นเนี่ยไม่ได้ทำความผิดนะครับต้องใส่เสื้อผ้าตามที่ทางทีมงานสไตลิสต์ costume เนี่ยเขาจัดมาให้เท่านั้น แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ Chaeyoung เนี่ยลงรูปเองเลยด้วยตัวเองเลย แล้วก็เลือกเสื้อผ้าใส่เองด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ในตอนนี้ Twitter เนี่ยกำลังพูดถึงกันอย่างมากมาย และแฟนอินเตอร์นั้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้กันสักเท่าไหร่เลยทีเดียว ซึ่ง Chaeyoung ได้มีการลงรูปนะครับก็เหมือนแบบว่าไปเที่ยวปกติกินข้าวปกติเลยก็แต่งตัวแบบว่าสไตล์ของ Chaeyoung นะครับแต่ว่าเจ้าปัญหาก็คือเสื้อที่ Chaeyoung เลือกมานะครับหนึ่งตัวที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมีลายสกรีนที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ Swastika นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่าหลายๆ คนเห็นแล้วก็อ่อนไหวมากๆ เป็นสัญลักษณ์ที่เสี่ยงมากๆเลยถ้าหากว่านำมาใส่หรือว่านำมาใช้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ Chaeyoung ลงรูปไปปุ๊บ ก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาใหญ่โตมากๆเลยจน Chaeyoung จะต้องลบรูปไป ซึ่งคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็เข้ามาโจมตีกันอย่างมากมายเลยแฟนอินเตอร์เนี่ยพูดถึงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มากๆเลยนะครับว่าทำไมถึงเลือกใส่เสื้อแบบนี้ทำไมถึงไม่ดูให้ดีก่อน หรือว่าเธอนั้นสนับสนุน บางคนก็บอกว่าเสื้อนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อที่แบบไม่ควรใส่เลยจริงๆ เธอน่าจะรู้ดีว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ต้องห้าม และก็ยังมีนะครับหลายๆ คนเลยที่บอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่รู้กันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ควรที่จะหยิบขึ้นมาใส่เพราะมันอ่อนไหวต่อใครหลาย ๆ คนบนโลกนี้จริง ๆ หลังจากที่ Chaeyoung ลบรูปไปนะครับก็ยังคงถูกโจมตีกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว แต่ว่าในตอนนี้ Chaeyoung ได้ออกมาขอโทษแล้วเรียบร้อยนะครับมีทั้งข้อความที่เป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษกันเลย ใจความหลักเลยนะครับ Chaeyoung ก็ได้บอกเอาไว้ว่าขอโทษด้วยความจริงใจ apologize ต่อสิ่งนี้ ซึ่งข้อความเต็มๆนะครับก็ได้บอกว่าสวัสดีนี่คือ Chaeyoung จาก TWICE ฉันขอโทษอย่างจริงใจเกี่ยวกับโพสต์ใน Instagram ฉันจำความหมายเครื่องหมาย Swastika เอียงในเสื้อยืดที่ฉันสวมใส่ไม่ถูกต้อง ฉันขอโทษอย่างสุดซึ้งที่ไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดและทำให้เกิดความกังวล ฉันจะให้ความสนใจอย่างเต็มที่ในอนาคตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก พร้อมกับทิ้งข้อความทิ้งท้ายไว้นะครับว่าต้องขออภัยอย่างจริงจังอีกครั้ง แต่ถึงแม้ว่าจะออกมาขอโทษแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าหลายๆ คนเลย ยังคงพูดถึงแล้วก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์กันต่อนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ รวมไปถึง ยกเรื่องเก่าๆ เสื้อที่ Chaeyoung เคยใส่เนี่ยเป็นเสื้อตัวอื่นนะครับเข้ามาพูดถึงด้วย และดูเหมือนว่ายังไม่จบง่ายๆแน่นอนนะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างจะอ่อนไหวต่อใครหลายๆคนมากๆเลยจริงๆ ดังนั้นเนี่ยทางอินเตอร์เขาก็เลยยังพูดถึงกันต่อนะครับถึงแม้ว่าจะออกมาขอโทษแล้ว แต่ออกมาขอโทษแล้วเนี่ยก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนเลยได้รับรู้ว่า Chaeyoung ก็มีการติดตามอัปเดตต่างๆนะครับว่ามี feedback อะไรเนี่ยเกิดขึ้นมาบ้าง ลบรูปไปแล้วแล้วก็ออกมาขอโทษแล้วด้วยสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ Chaeyoung หรือว่าติดตามเรื่องราวนี้อยู่มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์พูดถึงกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเรานำมาแชร์อีกครั้งหนึ่งละกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยกดไลค์ให้กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ